แล้วไม่ใช่แท้งตัวเดียวนะแท้งสองตัว
หมายถึงว่ามันท้องอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
แล้วก็มีการผสมพันธุ์กัน
มันชนกัน มันชนกัน ท้องชนกันกับตัวอื่น แล้วลูกมันหลุด
ท้องหรือยัง ตัวเองท้องยัง
ที่แบบทาดาเศร้ามากเลย
แพะแท้งลูกมันเกิดมันเป็นยังไงคะ ก็เหมือนแท้งลูก
นี่ดูลูกมันเลยตาดู
ไอ้พี่วัด
เนี่ย ทีแรกพี่คิดว่า
อืมเศร้าใจ
มันจะโอเค ก็ทิ้งช่วงสัก 3-4 ชั่วโมงตัวที่สองออกมาอีก
ดูออกมาดูแพะแท้ง
แล้วพี่กับธาดาก็เอาไปอยู่ไฟนะอ๋อก็คือเอาลงทำไอ้คอกนั่นแหละแต่ไม่อยู่2 วันมันก็เสีย
อ๋อ
มันเสียเลือดมาก
อืม
หมายถึงตัวแม่หรือตัวลูกคะ
ลูกเสียงแต่อยู่ในท้องเลยครับ แต่ตัวแม่เพิ่งเสีย แต่เราก็ฝังเราไม่กินมัน
อ๋อ
เราฝังเสร็จแล้วกลางคืนเรามาขุดขึ้นไป
แล้วก็ไปกินต่อ
แอบกิน
<laughs> แล้วก็ไปทำ lamb
เดินไปทางนี้
<laughs> lamb chop
เดินไปทางนี้ทางนี้ทางนี้
ดู
อันนี้คือ
สรุปแล้ว สรุปแล้วกล้องอันนี้คือกล้องคุณเดือนใช่ไหม ไม่มีลูกคุณเดือนเยอะกว่าลูกใช่
ปลาไปเก็บผัก
สรุปคุณควรซื้อต่อชนะ
บราซิล ไปเก็บผัก เรียกทำไมครับ ถ้าเวลามันร้องอย่างนี้มันหมายความว่าไงคะพี่วัด
พี่วัดแล้วพี่วัดเลี้ยงเขาไว้พี่วัด
ที่ไม่ใช่แพ้ครับ
อ้าว
เอาเขาไปทำอะไร
อ้าวพี่ไม่ใช่แพะ
ไม่ เราจะเอานมคือให้กินนมแล้วก็ทำเป็นโกชีสด้วย
คืออะ เศษใบไม้เศษอะไรที่เหลือนะคะ อะไรเขาก็จะมาทำผักกะเพรา
ทำไมตัวเองร้องอี
อันนี้เรายืนอยู่บนแหลมหิน
ตัวเอง
แล้วก็เดือนปัดไม่ได้ว่ะเพราะเดือนใส่กระโปรง
อะไรนะคะพี่
ให้
เป็นจักรยาน
แพะ
ก็คือไปเพื่อมาใส่ที่เดือนแต่เดือนต้องแรกๆเนี่ยเดือน ต้องแบบต้องแรงๆหน่อยแล้วก็ ข้างล่าง
ดอกมะลิ มะลิ The jasmine guy. This is a fresh jasmine. Have you guys seen it before? This is a real one. เห็นไหมคะ This is jasmine. Thai jasmine that grow up on the summertime only. That fall down this with the jasmine tree. หอมจังเลย
แล้วมันจะมี
The coconut tree.
มองไม่เห็นเรามัน
Everything vegetable.
โอ๊ย คุณเกียร์มาหน่อยเร็ว
เฮ้ย
มันจะมีตรงที่
วิดีโอค่ะพี่อย่าหยาบค่ะวิดีโอ
อ๋อเหรอคะ
ปัญญาได้ค่ะแต่ว่าจะไม่
ผู้หญิงคนนี้ทำอะไรอ่ะ
เกือบพูดออกไปแล้ว
ที่ดูตรงนี้
คุณเกียร์ดู
คุณเรือทำอะไร อ๋อ อันนี้เหรอ
เดือนเร็วอีกหน่อยเดือนเร็วหน่อยฮะ
นั่นไงเห็นไหมปั่นในอ่าง
ปัดให้เร็วหน่อยอีกหน่อย
คุณถ้าปั่นเร็วๆ
คุณเกียร์มาคนละฝั่งเร็วๆ
ขาก็ใหญ่ทำไมปั่น
อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย
คุณเกียร์มาคนละฝั่ง
ช้าจัง
ต้องเร็วอีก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 
เร็วๆ โอ๊ยไม่ไหวแล้วพี่วัด
เร็วอีกขึ้นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อะไรอะไรพี่วัดอะไรเออน้ำอุ้ยสปริง
มาแล้ว เร็วเร็วขึ้นอีกขึ้นอีก
ไหนอะ
คุณเดือนเร็วเร็วเร็ว
อีก
เร็ว
อีกอีก
เร็วเร็ว
โอ้โหเดือนอีก
พี่วัดไหนเองพี่
ขาก็ใหญ่ด้วย
เสียอารมณ์มากเลยเดือน
เสียลม
โอ๊ยเหนื่อย
ไม่ได้ถ่ายนู้นกับตรงนี้มันไม่เหมือนกัน
พี่วัดตรงไหน
เออ เหงื่อแตกเลย เดินถอยไป
เอ้ย เอ้ย ได้ผลพี่วัด เอาเลิศเลิศเลิศน้ำออกแล้วได้สปริงเกิล โหพี่วัด
ไม่แค่น้ำขึ้นแค่นั้นแหละ
เฮ้ยพี่วัด เท่มากเลยอ่ะ
โอเคแล้วมาที่นี่ก็จะเป็นบ่อปลานิล
เหงื่อแตกเลยอะ
อันนี้คือบ่อปลานิลอันนี้คือให้
ผู้หญิงคนนี้ตลกอ่ะ
ปลาเท
นี่คือแบบที่สูบน้ำค่ะ
ใช่พอแล้วเก็บ อันนี้คือเฟรฟิช
เลิศค่ะ
นี่จริงป้ายที่เพิ่งทำเพราะว่าคุณนิวจะมาพี่เพิ่งให้เขาทำเนี่ย
ไหนไหน